คือบ่หายกินเลย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับลูก
เฮ็ดอีหยังกินลูกสิตำหยังพากันตำหยังฮะ
ตำหุ่ง
ตำบักหุ่ง
สวัสดีครับปาลุง
เท้าก้อนเท้าหยังก่อนนี่
ตัวอ้วน
เท้าอ้วน
ก่อนกับอ้วน
เออก้อนกับอ้วน มาลินน้ำน้อง
ตำหุ่งย่างไส้
ลินน้ำน้องพะน้องพะรับแล้วนี่ ตาเมฆพะรับแล้ว รับปุ้ยตาเมฆรับปุ้ย
นี่เดี๋ยวพักหรือพักก็ล่างเอาเดี๋ยวอ้วนล่างเอาพัก
อืมกินปิ้งใส่ อืมเอาตามกินอืม
ย่างใส่คอยอันอันกินบุเบิดอะไรพี่น้องเอ้ย
อืมใส่หมูน้องอ้นกินกับตำ
เด็กมากิน เอาตำแล้วแต่รสชาติเจ้าเอ้ย
อื มตามตาม เป็นจะบ่ตำหุงฮะ
เป็นบ่เปิดเป็นบ่นี่
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนางอ้นเพิ่นสิซอยบอนเด้อ
ไว้บอนพี่น้องเอ้ย
ซอยบอนให้หมูเพิ่นไผไปตัดนี่ก็น่า
อ้าวหัวข่อย
ไปไปเอาทางผลบ่หน้าไปเสาพงผลบ่
บ่ได้บ่ได้มีแม่เอ้ย
ไปเอาทางเด้อ
ไปขอกับเจ้านี่อยู่ในโรงสีนี่
อืม
ขอซื้อเอาได้ สิบพัน
ก็บ่ขี่รถลงไปเอาหลักสหก
โอ้โห
ป่าบอนบักหลายๆเนาะ
หลายบ่แม่
เอาโก้ยหน้าปลาไหลนะอึดอยากไปสังลงไปทางหลุมมันหน้า บนคือข่อยเอากับอีหลาใกล้ๆขี่รถลงไปเอาฮอดบน บอนเลยทางรถเออ
บ่ ขอยบ่ฮู้เลย
ไกลไปซะ
ให้บอกอ้ายไปเอาให้กว่า
จักแล้วมันสิไป ถ้าห้ามบ่อยู่
ให้เอามาแล้วไว้ในเฮือนน่ะแหละไปเอาเองหรอก
บ่ไปเอาดอก ใส่ก็ได้บอกอ้ายเจ้านะ
ไปบ่
เขาเมื่อย
เมื่อยน้ำพักข่อยบ่
เมื่อคืนเนี่ยหดพักจนว่า สามทุ่มจนได้แล้ว อืม
<laughs> โหดเนาะ
อืม เราบ่ได้ขาดได้กับผักกับผักเผ็ดเรา คำมืดเราก็เห็ดได้
หน่อยตำเขาก็ตำแซ่บเด้อ ตำแล้วแล้วก็คิดฮอดแม่เอาเมื่อสู่แม่กินก่อนเด้อ
ทำหุ่งอะไร
เอ้า
<laughs> จะแม่นจบแต่นะยานแต่แม่บ่ได้กิน
ย่านแต่แม่แต่น้องบ่ได้กินนะคันคอยเอาขนมให้เด้อ
เออ
มังกรนี่เอาขนมให้ อุ้ย เอาเมื่อสู่น้องกินก่อนเด้อ บ่แม่นได้สิเอาเข้าปากตัวเองโลดนะ
อืม เออ
มังกรน่ะ แล่นเอาเมื่อสู่น้องกิน
หูความแท้เนาะ
อืมย่านน้องบ่ได้กินนำแบบคือสิว่าตัวเองสิอิ่มแต่ท้องตัวเองก็บ่เอาหั้นนะ
อืม อืม
เอาอ้นเฮาเอาไปสู่น้องเฮากินเด้อ
อืม
เอาไปเลยแม่ว่ะ
อืม <laughs> จะแม่นจบแท้เนาะ
อืม มันจะควมได้ทำมังกรนี่เด้อ
เออ
ได้อันเฮ็ดคลิปน้ำน้องลุงนี่ได้ ได้เดือนละห้าสิบเขาก็เอานะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่า
อืม
เดือนนี้เพิ่นได้แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นได้แปดสิบจะให้เพิ่มให้เพิ่นอีกสามพัน
อืมเดือนสิได้
อืม
สิมื้อมื้อฮื้อนี่ได้
เออ
เออ <coughs> เงินเดือนสิออกวันที่ยี่สิบปลาย
ได้แสนหนึ่ง เพิ่นบ่ได้คาดหวังว่าเพิ่นสิได้ปานนั้นดอก
เออได้แปดสิบพันได้ใช้เพิ่นแสนหนึ่งเต็มเลยเออให้ไปเลยซะ
เออเพิ่นคาดหวังซะเดือนหนึ่งอ่ะบ่ลดห้าสิบพันพอได้ค่าขนมกับน้องน่ะก็ได้เพิ่นว่า
อืม อืม <laughs> คือบ่ได้เข้าโรงหำโรงเรียนเลยบัดนี้ตายสองไอ้น้องน่ะบ่ได้เรียนหนังสือเลย
อ้วนเฮียนบ่อ้วนมันก้อนบ่ได้เฮียนมันเอาน้องได้แม่
อืม
มันอยู่ซอยแม่เอาน้องมันอีต้นแม่มัน
เท่าก่อนเท่าอ้วนผัดคือมามื้อนี้บ่ได้เรียนดอกจ้ะ
วันศุกร์บ่ได้เฮียนว่าซั่น
เออวันศุกร์พักเรียนอยู่ไส
อยู่สนามไซ
อ๋อแล้วเพิ่นไผเอาเพิ่นมาซะบัดนี้
ยังอยู่ แม่ไปหับที่
อืม
จะควมเด้อมังกรน่ะพี่น้องเอ้ยคอยเอาขนมขนมให้กะย่านแต่น้องบ่ได้กินบ่ห่วงปากตัวเองอันผู้เดียวหั้นนะ
อืม
จงจงไว้ให้น้องกินนำคนผู้นี้แพงน้องแพงหยังเด้ตามที่สังเกตมาอยู่นำ
สี่คนบ่
สี่
ไผไหนมังกรลูกกกผู้ใดหึผู้ใดผู้ใหญ่
มังกรแล้วก็บักอ้วนแล้วก็อีอะนะอีปุ้ย
อยู่ไสผู้น่ะ
อีน้ำปูเด้น้ำปูน้ำยา
โอ้
อีปุ้ยแล้วก็อีข้าวหอมอีน้อยๆเนี่ย
อืมข้าวหอมน่ะก็หลายแท้เนาะในทางนี้ก็ข้าวหอมคือกัน
อืม
ทางนั้นก็ข้าวหอมคือกัน
เออมีแต่ข้าวหอม
มีแต่ข้าวหอมอืมทางบ้านแม่มอนก็ข้าวหอมคือกันอันนั้นก็ได้ลูกนางตุ๋ยนางหมอก
ซื้อหมกก็คือกันหลายหลายหลายนะ
อืม ชื่อมุก
ไข่หมกนะกะ
อืมไข่มุกก็หลายแท้ไข่มุกก็ได้
ลุงก็หลายคือกันลุงก็
อืมลุงก็หลาย
ในโรงเรียนนะก็สามลุง
<laughs>
โรงเรียนน้ำผึ้งนะกะสามลุงลุงปหนึ่งลุงปสองลุงปสี่
อืม
ลุงปสาม
ชื่อคนน่ะมันมีหลายแหละชื่อน่ะ
เสื้อแม่มอนได้นี่พี่น้องอีแม่เอาให้ใส่
เก็บเสื้อให้เพิ่นเมื่อคืนนี่บักหลายๆโตเลยแหละ
ข่อยบ่อยากซื้อว่ะอีแม่ตัวใดจะเบื่อมาให้ข่อยเด้อว่ะ
อืม ที่ แม่มอนบ่มักนุ่งอะนะ
เพราะว่าอีแม่แล้วมักเปลี่ยนตลอดอีแม่นะ
อืม อืม บ่มักนุ่งก็เลยเก็บให้นางอ้นหลายโตเติบเมื่อคืนนี่หอบมา
โอ้ย บ่ค่อยได้มักซื้อเสื้อผ้าปานใดนะอืมของอีแม่ดีกว่าดีกว่าไปให้คนอื่น
ข้อยมักนุ่งเครื่องข้อยมักเบื่อเครื่องไวมักเบื่อเครื่อง
ตัวได้เบื่อแล้วก็เก็บมาให้เฮา
อืม เห็นใหม่อยากซื้อใหม่ตลอดได้แม่มอนนะ
เฮาบ่มักซื้อเฮามักอันซื้ออันซื้อก็น้อยนักแล้วซื้ออันใหม่นะมีแต่อยากซื้อของมือสองหนุ่มมันถูกนะพี่น้อง
<laughs> เบื่อ อืม โอ้ยเสือน่ะก็เสือ เอฟ ซี แหละแหละให้อันนี้ก็ได้ไม่ได้ซื้อดอก เอฟ ซี นางมนต์แหละตัวใดเพิ่นนุ่งบ่ได้เพิ่นก็ให้แม่
แล้วก็มาโตฮอดข่อยด้วย
เออก็มาโตให้อ้นอีกบาดนี้ได้นุ่งหมดทุกคนอ้นน้อยอ้นใหญ่นางนุกได้เนาะนุ่งหมด
ได้นุ่งบ่ทุกคนเนาะ
เครื่อง เอฟ ซี ให้
คือว่านางมนต์ก็ได้นุ่งบ่เสือตัวนี้
บ่มนบ่ได้นุ่งเสือตัวนี้
บ่ก็คือสังเกตเห็นนะเพิ่นก็นุ่ง
อืม บ่บ่ได้นุ่ง เพิ่นบ่ได้นุ่ง พอแล้วบ่ฮะ
พอแล้วนะ
เต็มหม้อ อืม
ต้มเท่าไหร่ต้มมื้อแรงมันมันสิฮ้อนลวกปากมันสิกินบ่ได้ก็เลยต้มไว้แต่เพียงนี้
อืม อืม สบายดีพี่น้อง มากินข้าวต้มมัดน้ำกันเด้อ
อ่ะอ่ะ นั่งนั่งนั่ง
ข้าวต้มมัดโผนนั่นเต็มปากเพิ่นอยากข้าวต้มเด้ออันนี้ เอาหน่อยอยากข้าวต้มเด้อ ข้าวต้มแม่ลงเพิ่นให้มื้อเช้านี่เพิ่นมามื้อเช้าเพิ่น เอามาให้เพิ่นห่อข้าวต้มขาย
หัวต้มคายบ่
ให้ลูกสาวเพิ่นไปขายให้เด้เท่าน้อย ขายให้เป็นเงินละต่างหาก
อืม
อืมเนาะ ข้าวต้มเท่าละแสนไปแล้วเห็ดข้าวต้มนะ
โอ้ขายถึง
อืม
ขายหมัดเลย
ละแสนปลายแสนปลายสามอันนี้สิบพันเราขาย
อืม
สามโคมสิบ
อืม
นี่เพิ่นเอามาให้ข่อยกินบ่ได้ซื้อดอก
เออกล้วยเบิดบ่อยากเห็ดแล้วนะ เรายังขายกล้วยอยู่หรอวะ
บ่ได้ขายกล้วยเลยบ่มีกล้วยเลยนะ
หึ
บ่มีกล้วยเลยแล้วขายมัน
เศร้าเลย
แล้วขายมัน
มันบ่บัด
ขายมันได้เดี๋ยวนี้ปลูกมันขายได้ แซ่บเอ้ยหิวเข่าวเด้อเดี๋ยวบักหลายหิวเข่าวเด้อ อืม หิวเข่าวแล้วตื่นนอนยังไม่ได้กินข้าว
อืมบ่ดอกนะจัน
ตื่น ตื่นเทิงเติบเลย แม่ก็นอนยายก็นอน
นอนไปนอนมาแล้วห่อนเขาห่อนเขาแดดมันถังเขาเด้นะแม่
อืม
แดดมันถังเขาในประตู
ได้ยินอยู่เสียงพอเพิ่นมารถพอเพิ่นมาโตเพิ่นมาหน่อยหนึ่งก็พอดีเพิ่นก็ตื่น มาพอมันจะเอาดอกว่า เขาก็นอนเฉยอยู่
มันขึ้นมานอนมูนแขนเขาเสยเลย
มันก็ขึ้นไปเทิงหั่นมาเลยก็ได้
อืม
เขาก็เมื่อขึ้นหัวเอ็กเอ็กขึ้นไปนะ
เห็นแม่นอนนะหัวแกกเสยเลย
หัวเอ็กขึ้นไปถึงกินโคแม่บ้าง หืม แซ่บได้ไม่ลงก็เห็ดข้าวต้มนะ
ดึงแขนออกมาแล้วก็มูนแขน
กินไม่ได้วะเนี่ย
เข้าให้เขากินข้าวเจ้าอันนี้เป็นข้าวเหนียว
เออ จะต้องหุงข้าวกินแล้วสิเนาะ
อืม ผิดสูตรแล้วเริ่มใหม่เด้อเขาบอก
อืม
เอ้ามื้อเช้านี่เราบ่ทันได้กินข้าวนะเรากินแต่ใส่กับอัน ส้มตำซื่อๆ
อืม
นี่เด้นี่ เขามันมีเขาโค้ดเขาสิ เช็คเราตลอดกินอีหยังกินอีหยัง นี่เด้ ตื่นนอนมาปุ๊บกินน้ำสามจอกลงไปก่อน
อืม
ตอนเช้ายังกินข้าว
อืม
ตอนเช้าเช้าอาหารกินหมดซ่าหมดกาแฟเอา
อืม
สิบโมงแล้วมากินข้าว ข้าวหาสามช้อนไข่ต้มสามฟองน้อยกว่าหันก็ดี
อืม แต่ละมื้อ
อืม
แต่ละมื้อให้ได้กินไข่ต้มสามฟอง
อืม
เนาะ
อืม ที่แม่นะวะนี่เขาบอกนะนี่
โอ้
เที่ยงเป็นมื้อเปิด ทานยาก่อนอาหารสิบห้านาที
ใช่ดอกเฮ็ดตามที่เขาบอกนะ กินมื้อละสามฟอง ไข่มื้อละสามฟองต้มกินบ่ไข่นะ หืมไข่ต้มอ่ะ
ไข่
หรือไข่อิหยัง
ไข่ต้มได้ไหม เขาเขียนไข่ต้ม
ไข่มีหลายไข่ได้ไข่เจียวหรือไข่ต้ม
ไข่เจียวเขาบ่ให้กินอันมีน้ำมันเลยนะ
เออ อืม
อืม อัตรามื้ออาหาร
อืม
อันนี้
อืม
อันนี้ตอนเที่ยงได้ไหม
ต้มเชยส้มเชยอืม
ตอนเที่ยง ตอนเช้าเขาให้กินสิบโมงขึ้นมา
กินยาน่ะ
จักนี่ตอนเช้าเขาคือบระบุยา นี่เดี๋ยวสิบโมง ข้าวสามช้อนไข่สามฟอง มื้อเที่ยงแหละทานยาเขาลงไปก่อนอาหารสิบห้านาทีอัตราส่วนอาหารข้าวหนึ่งทัพพีได้ตอนเที่ยงได้ เขาบวงเดียวได้ไหม ผักใบเขียวสองทัพพีเนื้อสัตว์หนึ่งทัพพี มื้อเย็นเป็นมื้อปิดทานข้าวได้ครึ่งทัพพี เน้นโปรตีนทานอาหารสัตว์ได้ค่ะ
เจ้าสิอดได้บ่กินข้าวสำนั้น
เขาให้กินสำนั่นเพิ่นบอกกินตามเขาเขาบอกคืนเงินเจ้า
เอ้ยเจ้าน่าสิถามแต่ที่แรกเนาะ เจ้าสิอดได้บ่กินข้าวสามทัพพีทัพพีหยังสามบ่วง
ทัพพี่ใหญ่เห็นได้ไหม
หืม
ทัพพี่ตักเข่าอะนะ
ทัพพีจับข้าว
อืม ค่ะเขาให้เอาเจ้าอยากลดน้ำหนักบ่แล้วเขาต้องให้กินสำนั่นใด ลดพุงลดหยังฮะ
จักเลยเนาะอืม
ลองมึงก้อนนี่ เขาก็บอกให้เฮาสู้ๆนี่
แบบนี้เขาให้เจ้าหิวข้าวได้แบบนี้ให้เจ้าอดข้าวได้เจ้าบ่เจ้ากินข้าวบ่อิ่ม
เออเขาก็บอกให้กิน
ครึ่งทัพพีอีกบาทนี่ไม่กินครึ่งทัพพีอีกบาทนี่
ตอนตอนเช้านี่ให้กินนี่เดี๋ยวตอนเช้าให้กินสามช้อนพอได้ไหม
อืม ตอนเช้าสามทัพพี
อืม
ตอนแลงครึ่งทัพพี
หลายเติบได้
อืม
ตอนเช้าเขาหาสิบโมงเขาให้กิน
อืม
สิบโมงเช้าเขานะ
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
ไข่ก็หลายเติบได้สามหน่วยคุณแม่ เจ้ามันบ่หลายบ่ ไข่สามหน่วยพวกเขาให้กิน
สามหน่วยน่ะมันหมายถึงไข่ต้มหรือไข่เอียงอีก
ไข่ต้มยังวะ ไปสิไปกินไข่ต้มหดสามหน่วย
กินไข่กับข้าวหั่นบ่
เอ้ากินไข่กับเขา มันก็อิ่มมาแล้วเข่าก็สามบ่วงผู้แม่ ที่บ่อิ่มจังไร
ไอ้ อาหารนะ
มื้อมื้อเที่ยงนี่เด้เขาให้กินนี่มื้อเป็นมื้อ
อาหารกินอย่างอื่นเด้
มื้อเปิดตอนเช้าเขาให้กินสำนี้
บุปผานาน้ำมื้อนี้เด้สิ้นไข่มื้อนี้เด้
กินได้
กินได้
อืม กินได้บ่ได้ให้งดอาหารได้ เขาบ่ได้ให้งดอาหารแต่ถ่ายเขาเบิ่งกินยังแหน่กินยังแหน่
อืม
เดี๋ยวมื้อเปิดเนี่ยเขาให้ทานอันนี้มื้อเที่ยงเนี่ยเขาให้ลดลงเด้ค่ำมาให้ลดลงอีกเขานะ
มาเด้อลูกเด้อมามุมเด้อ
จะเข้าใจเวลาเขาบ่ ตอนเช้าเนี่ยเขาให้กินบักหลายนี่กินบ่นี่เขา
อืม ตอนเช้าให้สิบโมงจังกิน
เออสิบโมงได้เลยจังให้กิน
อืมสิบโมงจังกิน
เขาให้กินบักหลายหนึ่งนี่โอ้กินยังก็ได้บ่บ่นี่นะไข่ก็ได้นี่แต่ว่าต้องถ่ายเขาเบิ่งเขาเว้า
มามุมมามุมลูกมามุมไหมไหม
เขาหาสามช้อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แต่มื้อเย็นน่ะเขาให้กินน้อยลงว่าจังซี่ซะแม่กินได้แต่ให้กินน้อยว่าจังซี่ซะ
เออเออ เอาไหม
จะเข้าใจความหมายเขาว่าบ่
อืม
กินครึ่งทัพพีพอตอนเย็นน่ะเป็นมื้อปิดแล้วเป็นมื้อเฮาสินอนแล้วเข้าใจบ่
อืม
เฮาสิพักผ่อนแล้ว
อืม
มื้อที่เฮาจะกินอันกินหลายนี่เด้นี่นี่ช่วงเที่ยงเขาจะกินหลาย
แซ่บพี่น้องใส่ในถั่ว
เฮ็ดนั่นนี่ก็คือกันนะอันก็ดีคือกันนั่นแหละ สั้นเขาสิจ่อยสิบ่แม่ สั้นพุงเขาสิหยุกบ่พุงเขาสิลดซะบ่สั้น
อืมกินเบิ่ง
อืม
เจ้าใส่เสื้อนี่คือเจ้าจ่อยเนาะ
อืม
คือผอมเจ้าใส่เสื้อ อืมคือน้อยคือผอมเจ้าใส่เสื้อนี่บ่คืออ้วน
เนาะ
อืม <laughs> คือไอ้น้อยหนึ่งคือว่า เจ้านุ่งเสื้อนี่นะ
อืม บัตรบัตรบัตรเปิดขึ้นมาพี่น้อง
<laughs> อืม
บัตรเปิดขึ้นมาพุ่น
มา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 กินเลย มาเด้อมาเด้อ
เฮาสิเอาพุงนี่แหละลงให้ได้ ถ้าบ่เฮ็ดตามเขาบ่ กินหยังก็ตามนี่เดี๋ยวเฮาสัตว์มื้อนี้เฮาก็ถ่ายตัวนี้ตำบักหุ่งกับย่างใส่เขาเบิ่ง ถ่ายเขาเบิ่ง มันเข้ากลุ่มเด้กลุ่มลดน้ำหนักนี่
อืม ทางบริษัทเขาเลยบ่คุยกับทางบริษัทเพิ่นเลยบ่เนี่ย
บอก แน่ ทางโค้ช โค้ชผู้ที่เขา
มาเด้อลูกเด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้นี่
แนะนำกินยา
มากินนี่
ผู้ที่อันนะ เขาก็บ่จักแหละเขาบอกค่อยมาแบบนั้น ต้องเฮ็ดตามเขาเฮ็ดตามเขางอแงเขาก็ บ่ได้ ถ้าบ่ลงแบบ
จักร้อยจะซื้อสองกล่อง
อย่าโทษเขา พันสี่ พันสี่ร้อยแปดสิบ
มามอมมามอม มาไปไป
มีความสุขขนาด
มามา นะคลิปนี้ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบายเอาเอาเอา